สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter Plus
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะติดตามข่าวเด่นเย็นเสาร์อาทิตย์นะคะวันนี้ 28 มีนาคม 2564 ดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมค่ะ
ผมวรชุนรินทรวิทูลครับวันนี้เริ่มต้นพาไปที่หมู่บ้านทะลุฟ้าตั้งอยู่ข้างทำเนียบรัฐบาลนะครับชุมนุมกันมาเป็น 10 วันจนกระทั่งเช้ามืดที่ผ่านมาตำรวจเข้าไปยึดพื้นที่คืนแล้วก็มีการรื้อสิ่งปลูกสร้างนะครับทำให้ช่วงบ่ายที่ผ่านมากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเข้าไปประท้วงกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ขอคืนหมู่บ้านขณะเดียวกันขอให้ตำรวจปล่อยตัวผู้ถูกชุมนุมที่ถูกจับกุมตัวไปด้วยครับ นี่เป็นภาพการชุมนุมเพื่อทวงคืนหมู่บ้านทะลุฟ้าตรงข้ามทำเนียบนะครับ นายเลิศศักดิ์คำคงศักดิ์แกนนำประกาศว่าจะปักหลักชุมนุมเพื่อจะตั้งหมู่บ้านอีกรอบหนึ่งถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ปล่อยตัวผู้ชุมนุมที่ถูกจับคือเขายืนยันว่าเป็นการชุมนุมอย่างสันติ คือถ้าย้อนไปหน่อยเนี่ยช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาตำรวจควบคุมฝูงชน3กองร้อยไปสลายการชุมนุมหมู่บ้านทะลุฟ้าซึ่งตอนที่เปิดปฏิบัติการก็แจ้งให้ผู้ชุมนุมเก็บของออกไปให้หมดภายใน3นาที ใครที่อยู่เกินหลังจากนั้นถูกจับนะครับพอถูกจับเนี่ยถูกส่งไปที่ตชด.ภาค 1ปทุมธานี แล้วก็เหตุการณ์ก็ล่วงเลยมาจนกระทั่งช่วงบ่ายเครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมืองและแนวร่วม ประณามว่าเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุเนื่องจากผู้ชุมนุมนั้นชุมนุมอย่างสงบ พลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพูดถึง3นาทีเนี่ยน้อยไปไหมให้ออกจากพื้นที่เนี่ยท่านชี้แจงว่าตำรวจแจ้งเตือนมาตั้งแต่13มีนาคมที่ผ่านมาแล้วแต่ผู้ชุมนุมไม่ปฏิบัติตามยืนยันว่าตำรวจทำตามกฎหมายหมดนะครับโดยผู้ชุมนุมเนี่ยผิดกฎหมายหลายอย่างไม่ว่าจะบุกรุกพื้นที่ราชการลักทรัพย์ด้วยการต่อใช้ไฟต่อใช้น้ำประปากีดขวางการจราจรนอกจากนี้พบกัญชาอัดแท่งและน้ำใบกระท่อมด้วย ส่วนผู้ชุมนุมที่ถูกจับไปที่ตชด.ภาค 1มีทั้งหมด67คนเป็นเยาวชน6คนเมื่อตอนบ่ายเนี่ยนำส่งสน.นางเลิ้งบันทึกการจับกุมส่งตัวไปศาลเยาวชนวันนี้น่าจะได้ประกันตัวนะครับส่วนที่เหลืออีก61คนเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างทำบันทึกส่งฟ้องศาลแขวงดุสิตวันพรุ่งนี้การขอประกันตัวจึงต้องรอดูในวันพรุ่งนี้ครับ
ไปดูที่จังหวัดกระบี่นะคะ มีเรื่องที่น่าเจ็บใจจริงๆของเจ้าของร้านของชำนะคะ
ครับ
โดนวัยรุ่นงัดร้านขโมยของไปรวมๆแล้วก็10กว่ารอบอะค่ะ อยากจะหาหลักฐานไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติดเอาไว้ที่ร้าน แม้แต่กล้องก็ยังเอาไปอะค่ะ ร้านขายของชำดังกล่าวค่ะ อยู่ในพื้นที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ เจ้าของร้านบอกว่าเมื่อช่วงเดือนมีนาคมช่วงต้นเดือนนะคะ ที่ร้านถูกคนร้ายแอบงัดเข้ามาขโมยของ ส่วนใหญ่ก็จะมีบุหรี่เหล้าของกินเล่นของใช้ต่างๆ แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้แจ้งความ เพราะว่ายังไม่มีหลักฐานไม่เห็นคนก่อเหตุว่าเป็นใครนะคะ แต่ด้วยความที่โดนขโมยบ่อยมากๆเลย ก็เลยลงทุนซื้อกล้องวงจรปิดมาติดเอาไว้คืนที่ซื้อกล้องมาเนี่ยคนร้ายก็ยังเข้ามาในร้านอีกนะคะ เห็นชัดเจนเลยคราวนี้ล่ะ ว่าเป็นชายวัยรุ่น3คน งัดประตูหน้าร้านเข้ามาแล้วก็เดินเข้ามา อย่างที่เห็นนะคะ หยิบขโมยสิ่งของในร้านเอาไปตั้งหลายรายการค่ะ ตอนนั้นเนี่ยกล้องส่งสัญญาณเตือนไปด้วยนะ ที่โทรศัพท์ของลูกสาว พอเปิดดูก็บันทึกภาพเอาไว้ช่วงหนึ่งที่บันทึกได้ช่วงหนึ่งเพราะว่าคนร้ายเนี่ยขโมยกล้องเอาไปด้วย เบื้องต้นทราบตัวคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นวัยรุ่นในหมู่บ้านนั่นเองค่ะ
พอซื้อกล้องมาติดคืนนั้นก็เอาเลยกาวกับหมุยกล้องเหมือนเดิมค่ะกับหมุยกล้องไปด้วยเราสงสัยว่าโบเด็กนี่แน่นอน
ติดไว้แทนที่จะได้เป็นหลักฐานปรากฏว่าถูกขโมยไปอีก
ไปอีก
ไปกันที่ชลบุรีนะครับอันนี้เป็นกรณีของหนุ่มที่มีอาการทางประสาทฉุนขาดนะครับหลังจากที่ขายของแล้วก็มีคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมาเฉี่ยวร่มที่ตั้งไว้ล้มโอ้โหเอากรรไกรเนี่ยไล่แทงแม่บอกลูกขาดยามาร่วม2 เดือนแล้วครับ ตำรวจสภ.หนองขามศรีราชาเข้าไปควบคุมตัวนายนพสิทธิ์ชุนหะโชติอนันต์อายุ31 ปีที่ใช้กรรไกรไล่แทงคนในตลาดนัดนะครับก็เจ็บไปคนหนึ่งหลังจากที่เขาไล่แทงเสร็จปุ๊บเขาหนีไปซ่อนตัวในตึกแถวตำรวจเข้าไปปิดล้อมก่อนแล้วก็สุดท้ายคุมตัวไปสงบสติอารมณ์พร้อมของกลางกรรไกร1อันนะครับคนเจ็บชื่อว่านายเป้ถูกแทงก็ที่หัวไหล่เล่าให้ฟังบอกขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อของในตลาดนัดบังเอิญไปเฉี่ยว ร่มของผู้ก่อเหตุล้มตัวเองจอดรถขอโทษแล้วลงไปช่วยเก็บร่มด้วยซ้ำแต่นายนพสิทธิ์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือฉุนขาดแล้วคว้ากรรไกรเข้ามาแทงที่หัวไหล่ก็บาดเจ็บนะครับชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยก็เข้ามาช่วยกันห้ามเบื้องต้นตำรวจสอบถามไปที่แม่แม่บอกว่าลูกชายมีอาการทางโรคประสาทขาดยามา2 เดือนแล้วนะหลังจากนี้ก็จะต้องสอบสวนอย่างละเอียดเพื่อสรุปสาเหตุต่อไปครับ
เรื่องนี้มีความคืบหน้านะคะ เรื่องของแก๊งต้มตุ๋นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ไปหลอกชาวบ้าน หลอกขายน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ
ครับ
หลอกว่าขายได้ถูกกว่าท้องตลาดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญชิงโชคได้ด้วย ชาวบ้านเขาหลงเชื่อแล้วก็จ่ายเงินไปให้นะคะ สุดท้ายแล้วมีคนเสียหายเยอะมากๆค่ะ ล่าสุดตำรวจรู้ตัวแล้วเตรียมออกหมายเรียกค่ะ นายทองดีอนันตาชาวบ้านห้วยหลืมค่ะเป็นหนึ่งผู้เสียหายก็ไปแจ้งความที่สภ.มัญจาคีรีนำหลักฐานที่ถูกแก๊งมิจฉาชีพแนะนำสินค้าหลอกให้ชิงรางวัลเสียเงินไป 6,000 นะคะเกิดขึ้นเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะเขาเล่าว่าตอนที่เลี้ยงวัวอยู่จากหมู่บ้านไปไม่ไกลเนี่ยก็มีรถกระบะมาจอดเอาไว้ผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ 40 บอกเป็นพนักงานบริษัทมาแนะนำพวกน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มชนิดซองนะคะขายถูกกว่าท้องตลาดซื้อเอาไว้5ซองก็5บาทค่ะหญิงสาวคนนี้ก็ยังแจกเพิ่มมาให้อีก3ซองด้วยบอกว่าที่ฉลากเนี่ยมีรางวัลติดอยู่ที่ซองนะคะพอฉีกออกมาเนี่ยมีรางวัลจริงๆด้วยค่ะมีหม้อหุงข้าวเตาแก๊สมีเลื่อยวงเดือน แต่ว่าข้อแม้อย่างหนึ่งคือก่อนรับรางวัลเนี่ยต้องจ่ายมา 6,000 บาทแล้วก็ทอนเงินคืนให้3บาทจากนั้นรีบขับรถออกไปเลยนะคะตอนแรกผู้เสียหายเขาไม่คิดจะแจ้งความถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วกันเชื่อคนง่ายเองแต่มีชาวบ้านถูกหลอกเยอะค่ะไปแจ้งความให้ตำรวจติดตามตัวจึงมายืนยันชี้ตัวผู้ก่อเหตุด้วยค่ะล่าสุดตำรวจรู้ตัวมิจฉาชีพแล้วนะคะหลอกมาทั้งหมู่บ้านเตรียมออกหมายเรียกหญิงสาว2รายมารับทราบข้อหาฉ้อโกงวันพรุ่งนี้ค่ะทราบแล้วว่าภูมิลำเนาเนี่ยอยู่ที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิแจ้งเตือนชาวบ้านระวังด้วยนะคะ2มิจฉาชีพคนนี้ค่ะ
วิธีการก็คือไปหลอกชาวบ้านอ่ะเขาจะมีเป็นซองๆเอาไปขาย
ค่ะ
ซองละ 1,990 บาทประมาณนี้แต่บอกว่าของรางวัลถ้าฉีกปุ๊บเนี่ยได้มอเตอร์ไซค์บ้างรถไถบ้างมันมูลค่ามันเยอะกว่า
โอ้ยจูงใจ
1,900 ไงชาวบ้านหลงเชื่อไปอันนี้มาเตือนนะครับเพราะว่าผู้เสียหายเยอะมากคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับกลับมาช่วงหน้านะติดตามบรรยากาศการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีแล้วก็สมาชิกสภาเทศบาลทั่วประเทศปิดหีบไป1ชั่วโมงที่ผ่านมาตอนนี้อยู่ระหว่างการลุ้นครับนับคะแนนกันอยู่
สวัสดีครับ เข้ามาเลยครับ เข้ามาอีก
มาเป็นคนสำคัญ
อยู่ด้วยกันทุกที่ ใกล้ชิดได้ทุกเวลา
Exclusive กว่าใครด้วยรายการพิเศษของเรา
กลับมาช่วงนี้ดูการเมืองในระดับท้องถิ่นกันหน่อยนะครับวันนี้ทั่วประเทศมีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีกับสมาชิกสภาเทศบาลบรรยากาศเนี่ยถือว่าคึกคักนะครับและว่ากันว่าเงินซื้อเสียงวันนี้สะพัดเลยประธานกกต.บอกว่าได้รับเรื่องทุจริตร้องเรียนเข้ามา289เรื่องด้วยกันครับ ที่จังหวัดอุดรธานีหน่วยเลือกตั้งที่13เขตเทศบาลนครอุดรธานีเจ้าหน้าที่คุมตัวหญิงวัย58ปีดำเนินคดีหลังฉีกบัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรีคือเจ้าตัวบอกว่าไม่มีเบอร์ที่ต้องการลงคะแนนฉีกมันซะเลยจังหวัดปทุมธานีครับที่ต้องจับตาก็คือเทศบาลนครรังสิตหัวเมืองใหญ่จะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเนื่องจากเป็นการชิงชัยระหว่างนายกเทศมนตรีคนเก่ากับร้อยตำรวจเอกตรีลบทูปกระจ่างลูกชายของพลตำรวจโทคำรณวิทย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีบรรยากาศทั้งวันคือมีคนไปใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องนะครับ ที่ฉะเชิงเทราคาดว่าไม่เกิน2 ทุ่มจะทราบผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการเขตเลือกตั้งเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราแชมป์เก่าคือนายกลยุทธ์ฉายแสงวันนี้ออกมาใช้สิทธิ์พร้อมคนในครอบครัว ขึ้นเหนือไปที่เทศบาลนครเชียงใหม่กกต.ตั้งเป้าคนออกมาใช้สิทธิ์ไม่ต่ำกว่า70%คาดว่าประมาณ 5 ทุ่มครับจะทราบผลการตรวจสอบการเลือกตั้งทั่วประเทศเพราะว่าบางพื้นที่ใช้เงินซื้อเสียงหัวละ 1-2,000 บาทขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่นั้นแข่งขันกันสูงแค่ไหน นายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.บอกว่ากกต.ได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการทุจริตเลือกตั้งทั่วประเทศทั้งหมด 289 เรื่องแต่ภาพรวมวันนี้ถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยส่วนผลการนับคะแนนคาดว่าจะทราบผลในคืนนี้ครับ
ส่วนที่นนทบุรีนะคะวันนี้มีเหตุยิงกันจนเสียชีวิตที่หน้าหน่วยเลือกตั้งแต่ว่าสารภาพออกมาแล้วว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเกิดการหึงหวงกันเกิดขึ้นนะคะโดยผู้ก่อเหตุนั้นเป็นลูกชายของอดีตนายกอบต.บางคูรัฐค่ะ
ครับ
ตำรวจสภ.บางบัวทองค่ะตรวจสอบสภาพศพนายวศินนุชรังถูกยิง4นัดเสียชีวิตหน้าหน่วยเลือกตั้งที่6ในหมู่บ้านพฤกษา3จังหวัดนนทบุรีค่ะใกล้กับศพพบรถ Honda City สีเทาของผู้ตายมีรอยกระสุนที่กระจกด้านหลังญาติก็ยืนร่ำไห้เสียใจอยู่ตรงนั้นนะคะนายเกษมแก่นทองเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งบอกว่าก่อนเกิดเหตุนั้นนายวศินมากับแฟนค่ะชื่อว่านางสาวสุภัตรายาสิทธิ์นางสาวสุภัตราเนี่ยมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งตอนนั้นนายคุณัฐอุ่นเปียซึ่งคนนี้เป็นลูกชายของนายสมพงษ์อุ่นเปียอดีตนายกอบต.บางคูรัฐซึ่งก็เป็นอดีตสามีของนางสาวสุภัตรามีลูกกัน2คนนะคะขับรถมาเปิดประตูเอาปืนจ่อนายวศินที่ตอนนั้นนั่งอยู่ในรถนายวศินก็เปิดประตูรถวิ่งหนีนะคะแต่ว่าถูกนายคุณัฐเนี่ยตามไปยิงเสียชีวิต ส่วนนายคุณัฐเนี่ยเขาขับรถหนีไปนะคะต่อมาไปมอบตัวกับตำรวจ ขณะที่ญาติของนายวศินบอกว่านายวศินเนี่ยมีอาชีพขับแกร็บค่ะคบหากับนางสาวสุภัตรามาได้เพียง2ปี
ดูเนี่ยกบดูไอ้แก้วเนี่ย ทำไมถึงต้องยิงหัว ตรงอื่นไม่ได้เหรอทำไมวนากันอยู่ว่าแค่บาดเจ็บก็พอนะ โอ้ ย ต้อง4 นัดเลยเหรอ
พาไปดูสถานการณ์ที่เมียนมาการประท้วงที่นั่นตึงเครียดอย่างหนักเลยนะครับโดยเฉพาะเมื่อวานนี้วันเดียวนี่มีการปราบกลุ่มผู้ชุมนุมเสียชีวิตไปถึง114 คนทำให้นานาชาติ ร่วมกันประณามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เมียนมาครับ กระทรวงกลาโหมของสหรัฐยืนยันนะครับขณะนี้มี 12 ประเทศ ประกอบด้วยสหรัฐออสเตรเลียแคนาดาเยอรมนีกรีซอิตาลีญี่ปุ่นเดนมาร์กเนเธอร์แลนด์นิวซีแลนด์เกาหลีใต้และสหราชอาณาจักรร่วมกันลงนามประณามการกระทำของกองทัพเมียนมาที่ใช้กำลังปราบปรามกลุ่มผู้ชุมนุมเฉพาะเมื่อวานนี้วันเดียวที่ตรงกับวันครบรอบ 76 ปีกองทัพเมียนมามีประชาชนถูกสังหารมากถึง 114 คนในจำนวนนี้มีเด็กหญิงอายุ 13 ปีรวมอยู่ด้วยเธอถูกยิงทั้งๆที่ตัวเนี่ยอยู่ในบ้านพักนอกจากนี้มี 12 ชาตินี่นะครับที่เรียกร้องให้กองทัพเมียนมายุติการใช้ความรุนแรง ส่วนการชุมนุมไม่หยุดนะครับวันนี้ชาวเมียนมาทั่วประเทศเนี่ยนอกจากร่วมกันไว้อาลัยให้กับผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยยังคงเดินหน้าชุมนุมประท้วงเพื่อยุติการก่อรัฐประหารของกองทัพ ขณะเดียวกันมีรายงานว่าเครื่องบินกองทัพเมียนมาโจมตีหมู่บ้านแห่งหนึ่งในรัฐกะเหรี่ยงซึ่งมีพรมแดนติดกับไทยเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิต2คนบาดเจ็บอีก2คนชาวบ้านก็กลัวนะครับหนีเข้าไปอยู่ในป่าการโจมตีมีขึ้นเพียง1วันหลังจากที่กองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่า KNU ยึดฐานทหารเมียนมาในพื้นที่ดังกล่าวได้ครับ
กีฬาวันนี้นะคะไปดูกิจกรรมประวัติศาสตร์ฮีโร่โอลิมปิกคุณสมรักคำสิงห์นะคะนำทีมวิ่งค่ะส่งแรงใจเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยไปโอลิมปิกปีนี้ค่ะ คุณสมรักคำสิงห์ค่ะฮีโร่มวยสากลเหรียญทองโอลิมปิกเหรียญแรกของไทยรวมถึงเดชาพลพัววรานุเคราะห์และทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยแบดมินตันคู่ผสมมือสองของโลกค่ะร่วมทำกิจกรรมวิ่งธงชาติไทยรวมใจสู่ชัยชนะค่ะเปิดฉากวันแรกช่วงเช้าที่ผ่านมาใช้เวลาวิ่งราว 12 ชั่วโมงนะคะจนถึงสนามกีฬาจังหวัดสมุทรสงครามรวมระยะทางทั้งสิ้น 92.6 กิโลเมตรค่ะโดยงานวิ่งธงชาติไทยรวมใจสู่ชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์นี้นะคะวิ่งต่อเนื่อง 61 วัน 35 จังหวัด รวมระยะทาง 4,606 กิโลเมตรนะคะก็เพื่อขอกำลังใจคนไทยค่ะมาร่วมกันเชียร์นักกีฬาไทยแข่งขันโอลิมปิกปีนี้ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น 23 กรกฎาคมถึง 8 สิงหาคมนะคะ ขณะที่นักแสดงช่อง 3 ค่ะดินทีรัชตะหิรัญการจากละครพิภพหิมพานต์ร่วมแข่งขันโบลิ่งการประปานครหลวงชิงแชมป์ประเทศไทยนะคะโดยได้อันดับที่ 11 รุ่นอายุ 21 ปีและได้อันดับ 23 รุ่นโอเพ่นคัดตัวทีมชาติค่ะ ซึ่งรุ่นโอเพ่นนี้เป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างอนนบอารมณ์สรานนท์เหรียญเงินซีเกมครั้งล่าสุดและยานพลลาภอาภารัตน์เหรียญทองเอเชียนเกม 2014 นะคะหลังจบการแข่งขันเย็นวันนี้ค่ะสมาคมกีฬาโบลิ่งก็จะประกาศผู้ได้อันดับ 1-4 ของชิงแชมป์ประเทศไทยได้รับคัดเลือกไปแข่งขันซีเกมที่เวียดนามปีนี้ 21 พฤศจิกายนถึงวันที่ 2 ธันวาคมค่ะ
ก่อนจบข่าวนะครับอัปเดตสถานการณ์ข้างทำเนียบรัฐบาลนะครับกับการที่มีผู้ชุมนุมมาเรียกร้องให้มีการทวงคืนหมู่บ้านทะลุฟ้าเนี่ยตำรวจตอนนี้ให้เวลา 15 นาทีให้ยุติการชุมนุมตรงนี้แล้วตอนนี้บอกให้สื่อออกนอกพื้นที่ไปแล้วนะครับเริ่มที่จะเคลื่อนพลปิดตรงถนนพิษณุโลกแล้วก็เคลื่อนพลประชิดกลุ่มผู้ชุมนุมมากขึ้น15 นาทีนี้ก็อย่างที่บอกนะครับให้เวลาหลังจากนี้ถ้าไม่ออก15 นาทีคงจะต้องเปิดปฏิบัติการตามขั้นตอนนะครับ คุณผู้ชมใครที่ดูข่าวจบแล้วเนี่ยมีเวลาอย่าลืมเข้าไปทบทวนสิทธิ์กับการประกันตนตามมาตรา 33 ยื่นไปแล้วไม่ได้สิทธิ์ทบทวนได้ก่อนถึง 5 ทุ่มเพื่อที่ว่าคุณจะได้รับสิทธิ์เงิน 4,000 เข้ามาในช่วงของการเยียวยาโควิด -19 นะครับ www.m33 เรารักกัน .com นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วคุณแอนกมลวรรณผมโจราชุนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ